สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วครับมื้อนี้ครับนี่ผัดกะเพราหมูสับครับ ใบกะเพราเก็บสดๆจากสวนพร้อมดอกพร้อม
ใส่มันเบิด ได้มัน
ใส่หลายๆเลยของชอบครับนี่ใส่
อืม
เต็มๆกะเพราสดๆกินหอมๆดอกกะเพราหอมๆนี่แหละครับ
เป็น มันเป็นยา เขามันเป็นยาตัว
ปลาสีสันได้กลิ่นหอมเข้าจมูกน้ำลายแตกจวดๆแล้วครับมื้อนี้ครับผมเมนูกินอยู่ง่ายๆบ้านๆผัดกะเพราหมูสับครับปรุงรสจัดจานจัดจานเลยครับมื้อนี้ มาครับตักใส่ถ้วยใส่ชาม
จับจานดูตก
ชามบิ๊กบิ๊กชามใหญ่ๆครับ โอ้โหนู่นนะครับสีสันร้อนๆเลย อืมกินไอความร้อนระหือระหายเลย
อร่อย
นู่นแหละครับ จัดเต็มจัดเต็มแซ่บแซ่บนัวนัว นำกันครับ มาครับผมมาทอดไข่ดาวยางมะตูมกัน ควับ เทลงไปเลย ไข่ดาวยางมะตูมนี่ทอดแบบง่ายๆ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 แบบนี้แหละครับนู่นแล้วนู่นแล้วสีสันเปลี่ยนแปลง ว้าไม่ต้องสุกมากมายยางมะตูมจะได้ฟอฟอ รออีกสักหน่อยเนาะนิดหน่อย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 โอ้สีสันเริ่มพอดี ปิดไฟ นู่นแหละครับ ปื้ยสีไข่แดงอวดจั่วอวดจั่วสีแดงเหลืองอารามเลย นู่นแล้ว ข้างขอบไข่เจียวเฮ้ยไม่ใช่ไข่ดาวยางมะตูมนะครับผม ก็เริ่มจี กรอบกรอบขึ้นมารอบคางแล้วเนาะ ป้าของชอบผมเลยนี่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  ไข่แดง ยางมะตูม เวลากินจะได้เจาะ จวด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 เลยของแซ่บของมักครับ ป้า จำจำไปเลยแซ่บแท้แซ่บแท้ ผัดกะเพราใส่ชามบิ๊กเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ ข้าว มะลิสวยๆ เทลงไปเลยเทลงไปเลย จุ๊บนู่นเลยครับ โอ้โหนี่เนาะเป็นเมนู ข้าวทับผัดกะเพราหมูสับครับ ฟ้าบ เท่านี้ยังไม่พอมาตามไปด้วย ไข่ดาวยางมะตูมโอ้โหนู่นเลย ไข่ดาวยางมะตูมไข่แดงนี่จวดจวดเลยสีอลามชวนหิวเลย อ้าวจำจำนี่ครับขาดไม่ได้ความชอบของผม มาราดด้วยซอส ซอสมะเขือเทศ ราดไข่ดาวยางมะตูมลงไปเลย สีสันสีสันงดงามชอบเยอะๆชอบเยอะๆโอ้ยสีอารามเข้ากันดีมากเลย จวดจวดว้าน้ำลายแตก พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับมื้อนี้ มาครับมาครับมากินแซ่บกินนัวน้ำกันหลังจากเลิกงานมาเหนื่อยๆทำกินเองอยู่เองตามแบบวิถีบ้านบ้าน ของแซ่บของชอบ ถูกลิ้นถูกปาก ตามภาษาบ้านเรา นี่แหละครับ เมนูอาหารยามเย็น ปลาสายเป ผัดกะเพราหมูสับ ไข่ดาวยางมะตูม ราดด้วย ซอสมะเขือเทศ ข้าวมะลิข้าวสวยข้าวมะลิ ร้อนๆอุ่นๆนุ่มๆนิ่มๆแซ่บๆแน่นอนครับมื้อนี้จวดจวดน้ำกันครับผม